โอ้
ตัวกูว่าแผนที่มาทำไมเนี่ย
กูเกิดท็อปแมป
ไมเคิลไมเคิล
เสียงน่ากลัวจังวะ
ดูตัวอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยปิง
เฮ้ยพี่บิลลี่
เฮบิลลี่
บิลลี่บิลลี่
เดินแบบขาตะเพก
รีดตัวอะไรวะตัวเลื่อยเหรอ
เออเลื่อยเก่า
เออ
ตัววางแถบตัววางแถบ เปิด
มันเป็นเลื่อยเก่าหรือเลื่อยใหม่วะเลื่อย
อยู่บ้าน
อุ้ย
เก่าดิ
มันเจอใครอ่ะ
เกินแหลกไอ้เหี้ย
มาหาพวก
เฮ้ยมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
หมาพวกกูหมาพวกกู
กูปั่นไฟอยู่
ปันอยู่ไหนอ่ะ
ปั่นอยู่ตรงพวกอยู่หลังแมสพวกมึงอะ
ไปแล้วเจอกัน
อุ้ย
อยู่ข้างแมสนะ
อุ้ย
ว้าว
มาแบบไม่รู้ตัวมิกแตกไอ้เหี้ยมิก ไม่ทัน
โอ
โอ้โหเยี่ยม้
เจอแต่คนโยนเกม
ตัวที่สอง เฮ้ยเชี่ยเรียบร้อยกูตายได้ไงกูเจอ
มันว่ามันจะข้ามหน้าต่างมาอุ้มไอ้เหี้ย
มีการหน้าต่างไหม
ไม่มี
เอามันเจอบอสอ๋อมันเจอกระทืบ
ไม่ได้
ฟื้นตัวเสร็จแล้วจะฟื้นตัวเสร็จแล้วช่วยกูหน่อย
เฮ้ยมันหากูมันหากู
มันโคตรมึงฉีกออกไปมันโคตรฉีกออกไปเลย
มันไปอุ้มมันไปอุ้ม
หนีไปหนีไปโคตรหนีไปหนีไป
มันจะล้มสี่ตัว
กูเปิดกล่อง กูเปิดกล่องมากูเปิดกล่องอยู่ เดี๋ยวกูเปิดได้กุญแจแดงมึงรอดู
จะเจอกูแล้วมันไม่เจอกู
มึงอยู่ครบไปดิ
ช่วยกูหน่อยกูจะฟื้นแล้วกูจะฟื้นแล้ว
คุณหนีก่อนเพียไม่รีนะ
ของโคตรกาก กูปั่นไฟอยู่บนบ้านนะมันไปไกลยังเนี่ย อุ้มแล้ววะ กูปั่นไฟอยู่ข้างบนบ้าน
มีจะฟื้นยังมี
ปวดเบี้ยววะ
มาร์ตี้เป่าวะอยากเจอมาร์ตี้ยัง
กูปั่นไฟแตกแล้ว
มันดึงตะขอละ
แล้วมันกลับไปมันไม่เห็นมันไม่เห็นพวกมึงมันไม่เห็นพวกมึงมันไม่เห็นพวกมึง
เนียนไว้เนียนไว้พร้อมเนียนไว้
กูอยู่บนบ้าน
ตัวกูยังใหญ่อ่ะ
หาไม่เจอด้วยหากูไม่เจอดิ
โอ้ยแค่มันกดยากจังว่า skill check เนี่ย เป็นแหลก
ปรับภาพดิ
ๆไม่เล่นจะลื่นอย่างนี้เนี่ยตอนแรกๆมันจะได้แหลกขึ้นมา
เข้าอย่างวะ
เจอกู
ช่วยมาคน มีขึ้นเพิ่งมาเล่นบ้านนะกูได้40%ละ
เฮ้ยมึง ไปจุ่มไปมังคุดหน่อยดิ เจอมังคุดดิ
กูคุยมาเสร็จสองอย่า ไปเองไป
อู้ไปแล้ว
ไปได้นี่หว่า
เราใคร
เอาใครเหรอเอากูยังไงเฮีย มาดิ
กูเชื่อมิกอยู่บนบ้านอยู่
วอลเลอร์ไทม์อ่ะ พี่พร้อมมีวอลเลอร์ไทม์อ่ะ ใครเอาวอลเลอร์ไทม์มาเปล่า
ฟ้องมา
แล้วกูตายวะไอ้เหี้ย
โอ้เลื่อยไม้
อยู่ข้างล่างเหรอ
เออ
มันจะขึ้นมาตอนไหนไม่รู้นะระวัง
เสร็จแล้วเนี่ย
โคตรไก่เหี้ย
อยู่ใต้ตีนพวกมึงอะ เอาไปกันหนึ่งพันไปเอ้ยมีกันตันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กันตัน
แล้วเจอกัน
อยู่กูบ้านใหญ่อยู่กูบ้านใหญ่
ชีวิตผ่อนบ้านเล็กหน่อย
ปั่นตรงสะพานแล้วมันเสร็จ
อยู่กูบ้านใหญ่
กูออกมาจากบ้านใหญ่แล้ว
อะไรมึงเล่นสะพานสองสะพานอะนะ เฮ้ยหน้าต่างสองหน้าต่างนะ เออหน้าต่างนี้ เออโหโคตรชิล
กูไปเปิดกล่องดีกว่า
มันอยู่บ้านเล็กไล่ใคร
เหมือนบ้านใหญ่สัตว์
เล็กไม่ใช่
บ้านใหญ่
อ๋อกุญแจแดง ไม่แดงก็ม่วง
ใจเขียว
เฮ้ยไฟสายม่วงว่ะ พวกมึงเป็นลมที่กูอยากใช้ เชื่อใจกู
ปั่นไฟจะเสร็จแล้ว
อยู่กูบ้านใหญ่อยู่กูบ้านใหญ่
เอาฝั่งนี้ปั่นไม่ได้วะ เอ้าปั่นไม่ได้เอ้าอะไรเนี่ย
โอ้ยเอ้ยตาลือตกบ้านไอ้เหี้ย
โอ้เกม
เออว่ะทำไมปั่นไม่ได้วะ
โอ้ยตาลือตกบ้าน
โอ้เครื่องนี้บั๊กเกิน
ปั่นเสร็จแล้ว
ตาลือตกบ้านไอ้เหี้ย
อะไรเหี้ย
60% 60%
เออกว่าจะตีกูไอ้เวน
ใครมิกเหรอ
เออมันปั่นนี้
เดี๋ยวกูรับภารกิจเป็นคนเปิดกล่อง
บอสเครื่องมึงจะปัดเสร็จยัง
80แล้ว80แล้ว
เออมาปั่นมึงปั่นเสร็จเดินตรงมาเลยพวกกูปั่นอยู่
บ้านเล็กอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเครื่องสุดท้ายจะ90 90ไหมหรือว่า99ไหมหรือว่าอะไร นี่มีกล่องอยู่บ้านเล็กนี่หว่ามึงมาปั่นห้อง VIP หรือเปล่า
นี่อยู่นี่บอสมึงเดินไปไหนอยู่นี่ด้านหลังมึงอ่ะ
ไหนวะ
นี่ด้านหลังมึงอ่ะเอ
เดี๋ยวกูไปเปิดกล่องห้องเวที
กูแตก
จูค่าเครื่องปะเนี่ยจูค่าเครื่องปะเนี่ย
ห้าเครื่องแล้วไอ้เหี้ยแต่ล้ม
เฮ้ย ห้าแล้วห้าแล้ว
ห้าเครื่องแต่ล้ม
เฮ้ย ดูค่าเครื่องว่ะพี่บอมเจ๊
ประตูบ้านเลย
กูไปอันนี้
เขาเปิด
ไปเปิด
ห้าเครื่องเพราะสูตร
กูไปเอา
Alice TV
กูมี follow time นะให้ไปช่วย
เออ กูกูก็ชอบดูคลิปที่มันจูหน้าต่าง
เออ
มันเปิดเข้าไว้นะ
จนห้าเครื่องเอ้ยหลุดนั่นเนี่ยเอ้ยไม่หลุดว่ะเกือบหลุด มันเฝ้าเลย
มี borrowed time 99ไหมหรือเปิดเลย
อ่ะ
เก้าเก้าไว้เก้าเก้าไว้
นั่งเฝ้าไอ้เหี้ย
99ละ
กูได้กล่องยังไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย
ไปเปิดฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวกูไปช่วยพี่ป๊อป
มันก็มีคนรอ
มี borrowed time
บ้านเล็กไม้ไม่ได้เล่นนะ
โหพอกูเปลี่ยน quest เสือกได้ stun เยอะไอสัตว์โอ้โหมันยืนจ่อกูเลยเนี่ยมันสายหน้าให้กู
เดี๋ยวกูเข้าไปมันก็จะแบบยกแรกขึ้นใช่ไหม
ต้องเข้าคู่เข้าคู่กูมี Borrowed Time
มา
มี borrowed time
เข้าสาม
borrowed time borrowed time
ไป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 
ดูทางนู้นไปอยู่ทางนู้น
ออกเลยออกประตูออกประตู
มันไปตรงประตูนะมันไปตรงประตู
ให้มันมาเฮ้ย Borrowed Time มีอยู่
มึงก็มาตรง อีกทาง
เดี๋ยวกูบล็อกเดี๋ยวกูบล็อกเดี๋ยวกูบล็อก
น่ะ
มีทางประตูยังไม่มีใครเปิดเลยยึดแม่
เออแต่มันเฝ้าตรงนู้นอ่ะ
บอสมันเลื่อยได้นะบอสมันมึงเฝ้าไม่ได้นะบอสเอ้ยมึง เขาเรียกว่าอะไรบล็อกไม่ได้นะ
เปิดประตูสิครับรออะไรเปิด
บอสรอส่องบอส
โอ้บอสที่หลาย
ออกเลยคานออกเลยคานออกเลยกดดันมันคานออก
คานออกอยู่คานออก
โอยบอสวิ่งออกแล้วไอ้สัตว์
ยัง
บอสบอสบอสสอง
เฮ้ย
โอ้บอสโอ
เออ
มันอยู่ข้างๆมันส่องไม่ได้
้ ห้องวีปะเนี่ย
มันไม่รู้มันโง่เฮ้ย
เข้ามาบล็อกเข้ามาบล็อกดิเข้าไป
ตรง นี้ไม่ใช่ห้องวี
เข้าไปบล็อกเข้าไปบล็อก
โอ้กูตาย
เร็วใครมี borrowed time อ่ะ บอลโล่เปล่า
เฮ้ยมันยังไม่เอามันยังไม่บีบกูออก
อันนี้คือสัญญา borrowed time ใช่ไหม
ติดไหมบอลโล่บอล
ไป
ใจฮาร์ดไอ้เหี้ย
บอสบล็อกกู
เข้าไปดิ
บอสบล็อกกู
ล็อกอยู่
เออ
เออ
เปิดบอสทำอะไรวะ
บอสจะส่องเขาอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยมันอยู่ข้างๆของไม่ได้ใช่
เฮ้ยเขียนโล
ว่าเปิดกล่องไม่ได้ดวงเลย
เริ่ม
ลุ้นลวงลุ้นลวง
โห มีแค่ Shadow Ball
숨 쉬는 걸 느껴.
Beautiful sky.